สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชร พารวยสิมาอยู่อัน บ้านหนองเฟินเนาะค่ะเนาะแต่สิมาตามตัวเลขของอาจารย์เทนเด้อค่ะอาจารย์เทนก็ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะเฮาสิมาตามตัวเลขของเพิ่นว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ งวดเมื่อกี้ก็ผิดแค่แต้มเดียวเด้อค่ะ เพิ่นก็ถูกมาตลอดแต่กี้เพิ่นก็บ่ได้ออกสื่อคือกันเนาะค่ะเนาะเฮาสิมาตามตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้เพิ่นได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ ฝันว่าจังใดเนาะค่ะเนาะ เฮามาตามตัวเลขของอาจารย์เทนงวดวันที่ 16 กุมภาเด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพระรวยเนี่ยเด้อค่ะ มาตามกันเลยเด้อค่ะ มาฟังเพิ่นเลยเด้อค่ะ ว่าเพิ่นสิฝันแบบใดเนาะค่ะเนาะไปเลยค่ะ
จะเป็น น้ำหมดเลยตรงนี้ ทุกคนก็จะฝันเห็น พญานาค
อืมฝันเห็นพญานาคปู่องค์ดำ
ปู่องค์ดำ
ตรงนี้จะฝันเหมือนกันทั้งหมดนะ
ทั้งหมดค่ะ
จะฝันเห็นคล้ายๆกันทั้งหมดที่คนที่สื่อสัมผัสได้เนาะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่น วันนั้นก็ อาจารย์ อาจารย์อะไรเนาะที่มาลงเนี่ยลืมชื่อแกแล้ว
ครูแอลเหรอ
ครูแม่ครูแอลเออแม่ครูแอลชอบมาตรงนี้เพราะว่าแกจะสื่อเรื่องพญานาคได้แกจะมาบ่อย
ก็สายยานพญานาคอยู่แถวนี้
เออสายอย่างใช่ อ่ะเรื่องความฝันของ อาจารย์เทนเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อคืนที่ว่าฝัน
ฝันว่ามีคนมาเต็มไปหมดเลยแล้วก็ตัวเองอ่ะได้มารำอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
มีคนมาดูเต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะใต้ต้นมะขามเนี่ยมีแต่คนรำแก้บนกันเยอะแยะมากมาย
อืม อืม
คนมาเต็มพื้นที่
แสดงว่าหวยเรายังจะออกละมั้งนี่ถ้าคนมาเยอะๆอย่างนี้ เลขเราจะ
โอ้หลายคนแล้วนะคะที่ฝันเห็น
ที่ฝันคล้ายๆกันเลย
ใช่ค่ะ
อืม
ทางนู้น
<laughs> ฝันเหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
ฝันหลายคนเป็น10 คนเลยค่ะตอนนี้
โอ้ฝันเป็นสิบคนเลย
ใช่
ฝันคล้ายๆกันแบบกันหมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
จะฝันเห็นว่าเป็นมีองค์ปู่อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะมารำถวายท่าน
โอ
อ๋อเหมือนมีคน้มารำคล้ายๆว่า ได้โชคแล้วมารำแก้บน
ใช่ค่ะเยอะมาก
อืม
เป็นสิบสิบคนอะที่
อ่ะน้องเก๋ถามต่อ
ฝันเหมือนกัน
เก๋ถาม
อาจารย์เทนใช่ไหมคะอาจารย์เทนเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็แสดงว่าอาจารย์เทนนี้ก็ มีเซนส์แล้วก็สื่อสามารถสื่อกับสิ่งที่เรามองไม่เห็นเนาะ
พอได้นิดหน่อยค่ะ
เพราะว่าเมื่อก่อน3 ปีที่ผ่านมา เนาะคืออาจารย์เทนจะเป็นคน สื่อให้ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ได้โชคกันเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะเยอะ
แล้ว ได้ยินว่าพักไปเหรอคะ
ค่ะพักไป พอดีบารมีเราหมดเราก็ต้อง
ต้องปฏิบัติใหม่
ไม่ค่ะ
แล้วเริ่มกลับมาอีกครั้ง
เริ่มกลับมา
<laughs> อันนี้คือเริ่มกลับมาอีกครั้งเนาะ
ค่ะ
งวดที่ผ่านมานี่ก็เห็นว่าได้โชค
ค่ะ
แต่ว่า จะอยู่ที่ภูมิต้นมะขาม
มากกว่าค่ะ
ตอนนี้กลับมาเหมือนคล้ายๆว่า บารมีที่โน่นให้ลูกศิษย์ลูกหา
ค่ะ
ที่ติดตามอาจารย์เทน
ค่ะ
ได้เต็มที่แล้วเนาะแล้วก็ได้หยุดได้พักแล้วก็เหมือนมาเปิดภูมิใหม่ที่ต้นมะขาม
ใช่ค่ะ แต่นี่ก็เราก็ลงก็เคยเอามาตั้งนานแล้วค่ะหลายปีก็เกือบทุกงวดมาขอท่านตลอด
ที่ต้นมะขาม
แต่ก็คือไม่ได้ออกสื่อ ก็เงียบๆกับน้อง
เอาส่วนมากจะเอากับน้องเฟิร์นใช่ไหมคะแล้วก็เวลาได้โชคก็จะมา
ใช่ เส้นกัน
เส้นกับน้องเฟิร์น
ค่ะ
ก็เพิ่งมาเปิดตอนงวด979
ใช่ค่ะ
ได้ยินว่าถูกกันเยอะใช่ไหมคะหลักล้าน
เยอะ เกือบอยู่
โอ้
เกือบอีกนิดนึงใช่ไหม
ตั้ง
อีกนิดนึง
900,000
พอดีบนไว้ว่าจะเอาวงดนตรีมา ก็เลยแบบ วินาทีสุดท้ายอ่ะที่มาขอแล้วก็ซื้อแล้วแหละแต่เลยมาขอว่าให้ออกเลขนี้มา
ค่ะ
พอดีมันถูกมาจริงๆก็เลยต้องจัดนิดนึง
แล้วงวดที่ผ่านมาก็มาได้รับโชคอีก
ใช่ค่ะ
2ตัว
สองตัวค่ะ
ตัวไหนคะที่ได้
09ค่ะ
09
ก็ไม่คิดว่าจะออกน้องบอกนั่งไหว้อยู่กับน้อง ปูสาย ให้ออก09 09 09พอ
ตอนลุ้น
ตอนลุ้นเพราะนี่จริงๆมันออกมาจริงๆแบบ เย้
มา <laughs> นี่แหละรอท่านี้แหละ
กระโดดส้นสังกะสีเลยมันวะ
แม่
16 16
ตัวลอย
16ต้องมีท่านี่เนาะวันที่16
อาจจะมีแปลกกว่านี้ถ้าสามตัว
ไม่อยากแปลกกว่านี้ใช่ไหม
แต่คน
เอารอติดตามกันนะครับ
รอดูท่าพิเศษของอาจารย์เทน <laughs> แต่ว่างวดนี้ฝันใช่ไหมคะ
ฝันค่ะ
ฝันแต่ว่าอาจารย์เทนนี่ได้ตัวเลขมาแล้วแล้วถึงนำไปฝันหรือว่าฝันได้ตัวเลข
ท่านให้ตั้งต่องวดแล้วค่ะ
อ๋อท่านให้อาจารย์เทนตั้งแต่ต่องวดเป็นเลขฝันนะคะท่านไปเข้าฝันต่องวดเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่น้องเขาได้สามนี่จะได้แค่สองตัว
อ๋อของน้องเฟิร์นท่านจะไปเข้าฝันให้บอกน้องเฟิร์น3ตัวแล้วก็มาบอกอาจารย์เทนนี่2ตัว
ค่ะ
ท่านไปเข้าฝัน ท่านเล่าความฝันให้ฟังได้ไหมคะอาจารย์เทนว่าฝันว่า
เหมือนได้ยินไม่เหมือนได้ยินแกพูดอยู่ข้างหูค่ะ
อ๋อ
มันจะ
เป็นเสียงได้ยินนอน
ใช่ นอน
แล้วก็เหมือนมีเสียงคนไปพูดใส่หู
เหมือนคล้ายๆมาอำ
ตัวนี้มันกินหมดแล้ว
แต่ก็จะพูดอยู่ข้างหู
ค่ะ
57 67นะประมาณนี้ได้ยินแค่นี้
นี่เหรอ
2ตัว ตัวไหนนะคะ
57กับ67ค่ะ
ได้ยินเป็น57 กับ
57 กับ67
67
ค่ะ
ของวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะของ งวดที่แล้วท่านให้19มันก็ออก09ขึ้นแต้มลงแต้ม
วันนี้ก็บอก57 67
ค่ะ
5767นะครับ ปู่กระซิบบอก
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนมาฝันล่าสุด
ว่าได้รำอยู่ตรงนี้ค่ะรอบนี้เลย
ได้มารำถวาย
ใช่ค่ะ
ปู่ที่ต้นมะขาม
ค่ะ
ก็ไม่แน่เป็นตัวเลขของอาจารย์เทนเนาะ อาจารย์เทนได้ตั้งแต่ต่องวดแล้วก็คือ5767เป็นเสียงผู้ชายหรือเป็นเสียงผู้ชายไปกระซิบใส่หู
เสียงผู้ชาย ใช่ บางทีเรามานั่งเล่นตรงเนี้ย2-3 ทุ่มก็จะได้ยินเสียงเดินลากเท้ากรูกรูกรู
ตอนกลางคืนถ้ามานั่งเล่นอยู่บ้านน้องเฟิร์น
ใช่ ค่ะ
ก็จะได้ยินเสียงเหมือนคนเดินลากเท้า
ใช่ไอ้ก่อนที่จะถูก3ตัว979บอกงั้นก็ไปคุยกันที่บ้านหน่อย กลับแล้วก็ได้โชคเลย
อืม
เชิญปู่ไปเลย
ใช่ค่ะ
ก็ได้3ตัว
ค่ะ
ส่วนมากท่านจะให้เป็นความฝันใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะ ก็จะ
ตั้งแต่ที่ ปู่เข้าฝันให้นี้กี่งวดติดแล้วคะ
ก็มา เรื่อยๆนี่แหละค่ะ
ปู่จะไปเข้าฝันแล้วก็ให้เรื่อยๆแต่ว่าที่นับได้ มี979 09
09ก็ 2งวด ที่ออก
ที่มาออก YouTube เนาะ
YouTube ค่ะ
นอกนั้นไม่นับ
ไม่นับ นับเริ่มต้นใหม่
แสดงว่าถูกจนอิ่มแล้ว ถึงจะเปิด
ก็ซื้อไม่ได้ซื้อเยอะค่ะซื้อเล็กๆน้อยๆ
เอาก็ ยูทูบเพิ่งมาถ่ายทำเนาะ
ถูกมาตลอด2 ปี2
ถูกไหม
ปีเต็ม
ตั้งแต่หยุดมาก็ถูกมาเรื่อยๆพี่สมุทร
ๆอืม ตั้งแต่สร้างบ้านนี่บ่
ค่ะ
โอ
ถูกจ้นได้สร้างบ้านเลยเหรอคะ
ไม่ค่ะอันนี้ก็คือเขาก็ค่อยๆสร้างไปเรื่อย
ของน้อง
แต่ก็
ๆก็ซื้อทีละนิดทีละหน่อยไม่ได้ซื้อเยอะอะไรมากมาย
ถูกบ่อยจนปิดไม่อยู่
อืม ก็ต้องเปิดเนาะ
ต้องเปิดนะครับ ย้ำอีกทีนึงครับผมสองตัวที่ปู่กระซิบบอก
5767ค่ะ
5767
5 7 6 7
5767นะครับ
เป็นแนวทางจากอาจารย์เทนนะคะ
ออเทน
5767
มีสามตัวบ่ สามตัวมีไหมหรือว่ามีแค่นี้
ต้องรอโค้งสุดท้าย
ต้องรอโค้งสุดท้ายต้องติดตาม ตอนต่อไปตอนโค้งสุดท้ายนะตอนนี้ก็
เอา2ตัวไปก่อน
เอาสองตัวไปก่อนนะฮะ
ปู่บอกว่าให้สองโต้
ให้สองตัวไปก่อน
เขียนบ่ เขียนให้เพิ่นถือว่าให้เพิ่น
5767นะครับ ออเทน
อืม
นี่
เนี่ยนะครับชม
น้อยๆเน้นๆ
น้อยๆเน้นๆ
อะไรนะ จะบะเชง
ฉบะเชง
ฉบะเชง
จะบะเชง
จะบะเชงจะบะเชง
จะบะเชงเรื่องไง
ชัดเจน
ชัดเจน
แคปเลยแคป
อ่ะ ก็ภาษาเขมรวันละคำนะครับ
จะบะเชง
จะบะเชง จะบะเชง
ฮะ
จะบะเชง
ฉบะฉบะ
จะบะเชง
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 จะบะเชงแปลว่า
ชัดเจนชัดเจน
ชัดเจน
เลขนี้ชัดเจนมาก
เอาคุย ชัดเจนนะครับ
5767นะคะ
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณอาจารย์เจน
เจ้ย
นะคะ
มากครับ
อ่ะขอบคุณครับ
ครับผมก่อนจากกันไปครับ ขอท่าสวยๆสักท่านะครับ
เย้
พอดีเลย
ขอท่าสวยๆมาบ้ากันงอกก็เอ็นแงนกล้องขึ้นกับท่าน
นี่มัน